สวัสดีครับ เอ๊ะ ใครเหรอครับ เด็กคนนี้น่ะ
เหมือนเห็นท่านพ่อของผมยืนโบกมืออยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำด้วยครับ ฉันให้การ์ดเวทมนต์ Shift Down ทำงาน การ์ดใบนี้จะเปลี่ยนเลเวลของ monster ทั้งหมดในสนามของฉัน ให้เป็นเลเวลเดียวกับ monster ที่มีเลเวลมากที่สุด เลเวลของ monster ทุกตัวเพิ่มขึ้นเป็นแปดทำ overlay level แปด Galaxy Eye Photon Dragon Photon Slasher แล้วก็ Photon Pirate monster ทั้ง สาม ตัวสร้าง Overlay Network เป็นเชิญแบบ Exit Neo Galaxy Eye Photon Dragon